เรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นพิษกันบ้างนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมก็กำชับโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศงดรับอ้อยถูกเผาหลังจากที่พบว่าอ้อยถูกเผาเนี่ยเข้าหีบแล้วกว่า สี่ ล้านตันนะคะ ก็คือเทียบเท่ากับการเผาป่าเนี่ย สี่แสนไร่ทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชม ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า กว่า หนึ่งพัน ตันทีเดียวค่ะ เรื่องนี้นายใบน้อยสุวรรณชาตรีนะคะเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอนบอกว่าสอนทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังโรงน้ำตาลทั้ง ห้าสิบแปด แห่งให้รับเฉพาะอ้อยสดเข้าหีบโดยให้ชะลอระงับยับยั้งยุติการเผาไร่อ้อยและยุติการรับอ้อยเผาไฟเข้าหีบตั้งแต่บัดนี้นะจนถึง สิบสอง มกราคม หกแปด เพื่อเอาเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนในประเทศซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากโรงงานน้ำตาลเกือบทุกแห่ง แต่ว่าจากรายงานล่าสุดเนี่ยนะคะพบว่ายังไม่ได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากโรงงานน้ำตาล หก ราย ซึ่งเป็นเครือบริษัทน้ำตาลทรายรายใหญ่ โดยพบตัวเลขเฉลี่ยโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศเนี่ยรับซื้ออ้อยนะคะรับซื้ออ้อยถูกเผาเนี่ยกว่า สี่ ล้านตัน คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยที่รับเข้าหีบทั้งหมดกว่า สิบแปด ล้านตันเทียบเท่ากับการเผาป่ากว่า สี่แสน ไร่นะคะ แล้วก็เป็นการสร้างมลพิษปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาไร่อ้อยถึง หนึ่งพัน ตันด้วยกัน สอนจึงขอความร่วมมือมายังเจ้าของและผู้บริหารบริษัทน้ำตาลทรายรายใหญ่ ช่วยกำชับโรงงานน้ำตาลในเครือทั้ง หก แห่ง ให้ความร่วมมือกับภาครัฐหยุดรับซื้อนะคะ อ้อยที่มันถูกเผาเพื่อร่วมการแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจัง เพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะวันเด็กที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ เพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับอนาคตของชาติค่ะ